รถอะไรวะน่ะ โคตรสวยอะ โอ้โห รถเป็นโคตรเท่ไปได้รถอะไรมาอีกแล้วนี่พี่
สวยปะ
โคตรสวย
มีโหมด G นะคันนี้
เยี่ยม
มีโหมด G ด้วย หูแม่งอย่างตึงอะโหมด G อะสวยปะคันนี้เดิมสีแดงนะ ได้สติกเกอร์แต่งแรปโซ่นะครับผม ได้ท่อโซ Akrapovic ปลายดาบ แล้วล้อทำสีมาใหม่หมื่นกว่าบาทนะ อ่า สีทองอโดไดนะครับผม ขึ้นซี่ลวดใหม่ สวยนะคันนี้ไมล์สามหมื่น กิบกิบ มีลูกค้าหาปะ
มีถามเยอะเลย
เอาเหรอ เนี่ยเอามาให้ละ มีกี่คันก็ไม่พอ ใครที่หาอยู่นะผม ผมบอกเลยว่าต้องรีบละ ราคาผมเอาราคา เอฟ ซี ไปนะผมให้ราคา สองแปดสองเก้าไม่เอา เอาสอง เจ็ดห้าเอาสองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ดาวหมื่นหกพอ ดาวหมื่นหก ผ่อนหกสิบงวดได้ยาวๆนะผม มาฟังเสียงดีกว่าไป แต่เมื่อกี้ลองขี่แล้วว่าโหมด G แม่งโคตรตึงเลยอ่ะ มันตึงกว่าแบบ มันจะมีตัวก่อนหน้านี้ ไม่มีโหมด G ท่อนี่เสียงแบบไม่ลั่นมากนะ เพราะเพราะ เดี๋ยวไปถ่ายรูปก่อน ใครที่รออยู่นะ เอามาให้แล้วนะผม ไม่ทันอีกก็ต้องรอคันใหม่อะนะ ถ้าไม่ชอบสติกเกอร์เดี๋ยวเราลอกให้นะ มาละ เจอกันในช่อง